สวัสดีครับ นี่คือ insight News ส่องความเห็นเนติเซนลิซ่า BLACKPINK สวม Dior ร่วมงานสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศส การที่สิ่งของ celine หายไปในตู้เสื้อผ้าของลิซ่าเมื่อเร็วๆนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้พบกับสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศสทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่า เมื่อวันที่ 17 มกราคม แฟนๆ ต่างตื่นเต้นที่ได้เห็นรูปถ่ายของลิซ่า BLACKPINK ในงาน Disneyland Paris X Operation Princess John ในฝรั่งเศส ซึ่งไอดอลหญิงปรากฏตัวเคียงข้างสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศส แม้ว่าฝนตกหนัก แต่ลิซ่าก็ยังคงเป็นที่ประทับใจในลุคที่น่ารักและสดใสของเธอ สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดนอกเหนือจากกระเป๋าถือของเธอแล้ว ลิซ่ายังสวม Dior ครบชุด แม้ว่าเธอจะเป็น Global Ambassador ของ celine ก็ตาม ลิซ่าเลือกชุดที่น่ารักด้วยเสื้อโค้ทและกระโปรง Dior สำหรับตารางงานในวันฝนตกของเธอ เมื่อเทียบกับนางแบบที่สวมชุดนี้ ลิซ่าได้รับการยกย่องว่าดูมีเสน่ห์ ดูอ่อนเยาว์และเหมือนผู้หญิง Dior อย่างแท้จริง นอกจากนี้เธอยังสวมรองเท้าบูทหุ้มข้อสูงของ Dior เพื่อเพิ่มบุคลิกและความทันสมัยให้กับการแต่งตัว โดยรวมแล้วสิ่งเดียวที่ไม่ใช่ของ Dior คือกระเป๋า ซึ่งมาจาก celine แม้ว่าลิซ่าจะได้รับคำชมมากมายสำหรับเสื้อผ้าชุดนี้ แต่ก็ยังทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเธอกับ celine อีกด้วย เป็นที่น่าสังเกตว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ลิซ่าได้สวม Dior ในขณะที่ยังคงเป็น Grand Ambassador ของ celine เมื่อวันที่ 14 มกราคมตอนที่เธออยู่ที่สนามบิน ลิซ่าสวมแจ็คเก็ตของคอลเลกชัน Dior Dior Tears สะพายกระเป๋าจาก The Row ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมในหมู่ผู้ชื่นชอบแฟชั่นในปัจจุบัน ตั้งแต่ปลายปี 2023 จนถึงตอนนี้ มีคนเห็นลิซ่าสวมใส่เสื้อผ้าจากแบรนด์ต่างๆ บ่อยครั้ง ซึ่งปรากฏบนโพสต์โซเชียลมีเดียและตารางงานสาธารณะของเธอ ในขณะเดียวกันความถี่ที่ลิซ่าสวมชุด celine ตั้งแต่ใช้ชีวิตประจำวัน จนถึงงานสำคัญๆลดลงเล็กน้อย สิ่งนี้นำไปสู่การคาดเดาและข่าวลือว่าลิซ่าจะหมดความสนใจในแบรนด์หรือไม่ ส่วนนี้คือความคิดเห็นบางส่วนจากชาวเน็ต ลิซ่าดูน่าทึ่งในชุดที่เธอใส่ เธอน่ารัก ฉันรักเธอไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ตาม เธอดูดีใน Dior เหมือนกัน อันดับแรก jisoo ตอนนี้คือลิซ่า ลิซ่าไม่เกี่ยวข้องกับ celine แล้วหรอ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าลิซ่าจะดูดีเมื่อสวม Dior จนกระทั่งฉันเห็นเธอสวม Dior Tears ที่สนามบิน โดยส่วนตัวแล้วฉันชอบไอดอลที่ใส่เสื้อผ้าหลายยี่ห้อมากกว่า เมื่อใส่แค่แบรนด์เดียว ลิซ่าใส่หลายแบรนด์แต่เธอยังโปรโมทแคมเปญระดับโลกของ celine ใช่ไหม หรือแฟนลิซ่าเป็นทายาท LMVH จริงไหม เธอสามารถสวมใส่แบรนด์ใดก็ได้ ที่เป็นของกลุ่มบริษัทนี้ เป็นที่น่าสังเกตว่าในช่วงต้นปี 2024 ลิซ่ายังคงเป็นผู้ถูกเลือกสำหรับแคมเปญระดับโลกใหม่ของ celine ปัจจุบันดูเหมือนว่าลิซ่าและ celine ยังมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน อย่างไรก็ตามในอนาคต หลายคนคาดการณ์ว่าลิซ่าอาจเปลี่ยนไปร่วมงานระยะสั้นกับแบรนด์แฟชั่นอื่นๆมากมาย แทนที่จะมุ่งมั่นอย่างเต็มที่กับแบรนด์แฟชั่นแห่งนี้ ตอนนี้ลิซ่ามีอิสระในการทำงานในบทบาทที่หลากหลาย แทนที่จะถูกกำหนดให้เป็น ambassador ของแบรนด์เดียว นอกจากนี้ความเห็นบางส่วนยังชี้ให้เห็นว่าลิซ่าสวมชุด Dior หลุยส์วิตตอง เนื่องจากความสัมพันธ์ที่ดีของเธอกับเฟเดริกอาร์โน ทั้งคู่กำลังออกเดทกันจริงๆหรือไม่ การได้ใกล้ชิดกับทายาทของกลุ่มบริษัท LVMH ทำให้ลิซ่าเกี่ยวข้องกับแบรนด์หรูภายใต้กลุ่มดังกล่าว อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ